ก็ วานได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกค่ะ ค่ะวันนี้ก็ เราก็จะนำกล้วยไม้นะคะ ที่ FC เพิ่นเอามาวันบวงสรวงเนาะ ค่ะ เราก็จะมาทำ ตกแต่งสวนหย่อมกันต่อ มันไม่มีน้ำตรงนี้นะ
โซซาโซเซโซซาโซเซโซซาโซเซ โดเรโดเรเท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  แล้วก็กลับกล้อง โอ้ย
อ่ะ
นั่นเลยย่า
ดอกไม้ กล้วยไม้ที่สวยที่สุด เอ้า มีไหม
มันไม่มีที่ห้อยใช่ไหมย่า
ไม่มีนะ เราต้องหาปันห้อยเอง โอ้ยน่าจะ ต้องค่อยๆเอาออกดอกมันอันนี้ เขาอ่านแน่นมาก เอา เอาแบบนี้เอาแบบนี้
ย่า แล้วปก
หอมชื่นใจดอกกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้เนี่ยมันทนนะ
แล้วเราก็จะไป นำอุปกรณ์นะคะที่จะมา ห้อยนะคะ
ยาวอะไรลวด วางก่อนได้ไหม
ตอนนี้หนักใจกับลวด
วางก่อนแถวนั้นได้ไหม
ต้องหาลวดมามัดเหมือนนั่นแหละ
อืม อันนี้เราก็เอามันมัดเองนะเนี่ยจำได้
เดี๋ยวไปเอาตรงนั้นลวดที่เราซื้อมาทำอันนั้นนะ
อันนี้
ที่เอามาทำประดับ ประดับตรงนี้ก่อนบ่
อืม เดี๋ยวเราไปหาลวดมาเราค่อยมามัดอีกที
โอ้ เอาลวดมาแน่
เออมาเถอะมาเถอะอย่าไปค่อยวันหลัง
ห้อยกล้วยไม้ เออห้อยกล้วยไม้น่ะลวดที่ตัวอันซื้อมาเป็นโพที่เห่าน่ะนะ หมอนุ่มไปเพื่อเริ่มหมอนุ่มนะ เออเดี๋ยวเอาตั้งไว้ก่อนได้เอาอ้อแล้ว
อืม
เอาตั้งไว้ก่อนเอาน้ำมาลดก่อน
จะได้หักลวดแบบ
ก็ไม่ได้เราต้องไปหาลวดมามัดเอาไว้นี่แหละ เอาไว้มันเอาเข้าไปมันยิ่งหักไปเต็ก
ไม่เออเอาไว้แบบนั้นเอาไว้แค่มันวางไว้เฉย
เออ
วางไว้
เอานอนไว้นี่ก่อน
ให้รากมันซ่อนก่อน
เดี๋ยวต้องไปหานะก็ไปหาลวดมาก่อน พ่อจะไปหาลวดมา อ้าว สองเสียบยังไม่ได้เอาน้ำให้กินอยู่ เดี๋ยวไปหาลวดมาร้อยก่อนนะคะ FC ค่ะมันก็จะมีสีม่วงสีขาวแล้วก็สีอะไรนะที่เรายังไม่ได้เอามา สีอันนี้คือเรียกว่าสีอะไรนะสีบานเย็นบ่ป้าไทยบ้าน
สีบ้าน
บานเย็น
สดใส
จะไปหาลวดที่ออฟฟิศนะคะมาร้อยนะคะ หมอหนุ่มกลับแล้วบ่ แอน หมอหนุ่มกลับแล้วบ่มื้อนี้นะ
ยังอ่ะ
หมอหนุ่มกลับหรือยัง
ยัง ไปส่งวานอนพุ่น
ฮะ
ไปส่งที่วานอน
เอาไปทำไมนอน
ก็มาจากวัดนั้นไงที่วานอน
อ๋อ
เก้าอี้อะโซฟาพระน่ะนะ
ไม่หมอหนุ่ม
อ๋อหมอหนุ่มได้ยินแต่ลุงมายัง
หมอหนุ่ม
หมอหนุ่มกลับไปแล้ว เดี๋ยวเย็นเย็นมา
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของ ยูทูบเบอร์นะคะที่นา <laughs> โซฟามาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากระสอบ ที่จะเอาไว้ ที่นาเหลือลงทานแม่อาชินะคะ ข้าวที่ FC เหมานะคะ ซื้อเหมา มานะคะ ก็ห้ากระสอบที่เหลือนะคะ เราก็จะเอาไว้กินกันที่ครัวกลาง <coughs> โอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะคะ ลมฝนออกมาแล้วตอนนี้เป็นลมเป็นฝนแล้ว เอา รถมาอีกแล้ว มาทางนี้แล้ว มาที่ครัวกลาง เพิ่นจะมาเล่นนำเฮาก่อนบ่ยังเมือ
เนาะเพิ่นคือข่อยก็ไหว้เพิ่นสองรอบแล้วนะ เพิ่น เพิ่น
อ้าว
เพิ่นลืมอะไรหรือเปล่า
ของใคร ของใคร ของใหญ่จังเลย
มันจะไปรู้
ของใครนี่อ่านดูสิ
สาย FC สิไหลเบิ่งที่ละยะ
ชัยพลวิภา
เอาไปเพิ่นอ่านได้
เอาเดนี่ ชัยพลวิภา อ่านได้แค่นี้แหละ ชัยพลวิภา ปาด กองใหญ่มาถึงนา ถึงกับตะลึง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ สวัสดี